ลำดับที่ 7 นางแมงมุมจูโรคุโมะ เชื่อกันว่าเป็นแมงมุมเพศหญิงที่มีชีวิตติดต่อกันหลายร้อยปี ซึ่งได้ดูดเลือดคนจำนวนมาก จนทำให้วิชาอาคมแกร่งกล้าขึ้น พัฒนาเป็นแมงมุมในตอนกลางวัน นางจะแปลงร่างเป็นผู้หญิงสาวสวย หลอกล่อผู้ชายมาดูดเลือด ในอดีต โชกุนมินาโมโตะโยริมิสึเกิดล้มป่วยลง รักษายังไงก็ไม่หายเสียที จึงได้เชิญหมอผีมาทำพิธีปัดเป่าวิญญาณ แต่ก็ไม่สำเร็จ ได้แต่ทนปวดหัวไข้ขึ้นทรมานอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งคืนวันหนึ่ง มีพระสงฆ์รูปหนึ่งสูงประมาณ 2 เมตร มาปรากฏตัวตรงด้านหลังโคมไฟในห้องของท่าน และย่างเท้าเข้ามาหาพร้อมกับปล่อยใยแมงมุมใส่ ท่านโชกุนตื่นขึ้นมาพอดี จึงรีบคว้าดาบของฮิซาคิริมารุ ซึ่งมานอนเฝ้าไข้อยู่ ขึ้นมาฟันปีศาจตนนั้นเต็มแรง เมื่อผู้ติดตามด้านนอกได้ยินเสียงเอะอะ ก็รีบรุดเข้ามาทันทีและเห็นรอยเลือดหยดอยู่ข้างโคมไฟ จึงตามรอยเลือดนั้นไปจนถึงเนินดินเก่าๆแห่งหนึ่ง พวกเขาจึงลองขุดเนินดินนั้นดู ก็พบปีศาจแมงมุมตัวใหญ่ ผุดขึ้นมาปล่อยใยแมงมุมอีกรอบ จากนั้นเป็นต้นมา ท่านโชกุนก็หายจากอาการประหลาดนี้เป็นปลิดทิ้ง และไม่เคยป่วยอีกเลยตราบสิ้นอายุขัย ลำดับที่ 6 ปีศาจจิ้งจอกคิสึเนะ สามารถพบได้ตามแถบตะวันออกของเอเชีย ตามความเชื่อแล้ว ปีศาจจิ้งจอกเป็นจิ้งจอกที่มีพลังเวท มีทั้งพวกที่จัดว่าศักดิ์สิทธิ์และเป็นข้ารับใช้ของเทพอินาริ ซึ่งเป็นเทพแห่งการเพาะปลูก และพวกที่จัดว่าเป็นผีร้าย ปีศาจจิ้งจอกมีความเชี่ยวชาญในมนต์มายา และวิชาแปลงกาย ซึ่งบ่อยครั้งที่มักจะแปลงกายเป็นมนุษย์ เชื่อกันว่าปีศาจจิ้งจอกที่อายุยืน และมีตบะแก่กล้ามากพอ จะสามารถกลายเป็นปีศาจจิ้งจอกได้ เมื่อปีศาจจิ้งจอกอายุครบ 100 ปี จะมีหางเพิ่มขึ้นมา1หาง และมีพลังแข็งแกร่งขึ้น และหากมีหางครบ9หางเมื่อไหร่ จะมีพลังมหาศาลและชาญฉลาดอย่างยิ่ง ปีศาจจิ้งจอกมีสังคมคล้ายคลึงกับมนุษย์ ทั้งยังสวมใส่เสื้อผ้าและยืนสองขา บางครั้งก็เข้ามาปะปนอยู่กับมนุษย์ธรรมดา ปีศาจจิ้งจอกสามารถแปลงกายได้แนบเนียน จนมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถจับได้ ปีศาจจิ้งจอกตนใดถูกมนุษย์จับได้จะถูกลงโทษอย่างหนักจากสังคมปีศาจจิ้งจอก การที่ปีศาจจิ้งจอกจะสำเร็จวิชาแปลงกายนั้น สามารถทำได้หลายวิธี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้กะโหลกของมนุษย์ช่วยในการแปลงกาย แต่ปีศาจจิ้งจอกที่ไม่ได้ระมัดระวังอาจจะเหลือหลักฐานบางอย่างทิ้งไว้ อย่างเช่น ลืมแปลงกายอวัยวะบางส่วนที่อยู่ใต้เสื้อผ้า มันก็มีความรู้สึกหรือความต้องการคล้ายมนุษย์เช่นกัน ปีศาจจิ้งจอกชอบกินของอร่อยๆ โปรดปรานเต้าหู้ทอด ชอบการสัมผัสร่างกายรวมไปถึงเรื่องเซ็กส์ เป็นหนึ่งในปีศาจที่มีเรื่องเล่าถึงสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับมนุษย์ การที่ปีศาจจิ้งจอกต้องแปลงกายมาปะปนกับมนุษย์ ไม่มีเหตุผลที่แน่นอน บางครั้งเชื่อว่ามันมาเพื่อค้นหาความรัก มีเรื่องราวเล่าว่าปีศาจจิ้งจอกที่แปลงกายเป็นสตรีที่งดงาม และแต่งงานอยู่กินกับมนุษย์ ทั้งยังสามารถสืบทายาทได้ด้วย ทายาทของปีศาจจิ้งจอกมีความแข็งแกร่งผิดมนุษย์ รวมไปถึงพลังเวทติดตัวและมีเสน่ห์ที่แปลกประหลาด จนมีคำล่ำลือว่าองค์เมียวจิที่มีชื่อเสียงนั้น มีชื่อว่าอาเบะโนเซเม เป็นทายาทของปีศาจจิ้งจอก มนต์มายาของปีศาจจิ้งจอกนั้นล้ำลึกมาก ถึงแม้ว่ามนุษย์จะรู้ว่าต้องมนต์ของปีศาจจิ้งจอก แต่สัมผัสของมนต์มายาก็เหมือนจริง จนแทบแยกความจริงกับภาพมายาไม่ออก ปีศาจจิ้งจอกจะมีตบะมาก จะรู้จิตใจของมนุษย์ ทำให้สามารถสร้างภาพมายาที่มนุษย์คนนั้นต้องการเห็นได้ ทำให้แม้แต่มนุษย์ที่อยากปฏิเสธก็ยากที่จะทำได้ ลำดับที่ 5 จระเข้ชาละวัน ชาละวันเป็นจระเข้ใหญ่เลื่องชื่อแห่งลำน้ำน่านเก่าเมืองพิจิตร ตำนานเล่าว่า ตายายสามีภรรยาไปหาปลา ได้พบไข่จระเข้จึงนำเก็บมาฟักเป็นตัว แล้วเลี้ยงดูไว้ในสระน้ำใกล้ๆกระท่อมของตายาย ตายายรักจระเข้น้อยเหมือนลูก เมื่อตาไปหาปลามาได้ก็จะนำมาเลี้ยงดูจนกระทั่งใหญ่โตมากขึ้น อาหารที่ตาหามาให้ไม่พออิ่ม จึงกัดกินตายายเป็นอาหารแทน เมื่อขาดคนเลี้ยงจึงคลานออกมาจากสระน้ำไปในแม่น้ำน่านเก่า ซึ่งอยู่ห่างจากสระของตายายออกไปประมาณ 500 เมตร เนื่องจากมีความหิวและเคยได้กินเนื้อมนุษย์ จระเข้ของตายายจึงมีความดุร้ายเที่ยวกัดกินคนทั้งบนบกและในน้ำไม่เว้นแต่ละวัน จระเข้ตัวใหญ่นี้จึงได้ชื่อว่าไอ้ตาละวัน และเพี้ยนมาเป็นไอ้ชาละวัน ชาละวันเป็นจระเข้เจ้าอาศัยอยู่ในถ้ำทองใต้บาดาล ในถ้ำทองของจระเข้จะกลายร่างเป็นคนได้ ชาละวันตอนกลายร่างเป็นคนจะเป็นหนุ่มรูปงาม โดยชาละวันเองมีเมียสาวสวยเป็นนางจระเข้สองตัว คือวิมาลาและเลื่อมลายวัน ชาละวันเป็นหลานชายของท้าวลำไพผู้เป็นจระเข้เจ้าที่อยู่ในศีลธรรมไม่เคยจับสัตว์หรือมนุษย์กินเป็นอาหาร จะกินแต่ซากสัตว์ที่ตายแล้วเป็นอาหารเท่านั้น ชาละวันแม้อยู่ในถ้ำทองจะอิ่มทิพย์ไม่ต้องกินเนื้อ แต่ด้วยความมีนิสัยที่เป็นอันธพาลจึงชอบมาเมืองบนตามแม่น้ำลำคลอง จับคนที่เป็นชาวบ้านและสัตว์กินเพื่อความสนุกสนาน ลำดับที่ 4 พญานาคหรือนาค เป็นความเชื่อในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเรียกชื่อต่างๆกัน แต่มีลักษณะรวมกันคือเป็นงูขนาดใหญ่มีหงอนเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสู่จักรวาลอีกด้วย ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาค น่าจะมาจากอินเดีย โดยมีปกรณ์นำหลายเรื่องเล่าถึงพญานาค โดยเฉพาะในมหากาพย์พระมหาภารตะ นาคถือเป็นปรปักษ์กับครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติก็เล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนพบร่องรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา จึงจะมีลักษณะคล้ายรอยงูขนาดใหญ่ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้นจะมีลักษณะตัวเป็นงูใหญ่ มีหงอนสีทอง และมีตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสีเหมือนสีของรุ้ง และที่สำคัญคือ นาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปจะมี3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร นาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษฐนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ ปรมนาถนาคเศียรสมุทร อนันตนาคราช นั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ร่างสวยงาม มีตำนานเล่าว่านาคตัวหนึ่งอึดอัดละอาเกียรติการกำเนิดนาค นาคนั้นมีความคิดที่จะพ้นจากการกำเนิดนาค ครั้นแล้วนาคนั้นจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่ม และเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย ขอบรรพชา ภิกษุทั้งหลายจึงให้เข้าบรรพชาอุปสมบท ต่อมาถูกจับได้ว่าเป็นนาค ภิกษุไม่พึงให้อุปสมบท จึงถูกสึกจากการเป็นพระ ลำดับที่ 3 เสือสมิง เสือสมิงเป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อของชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง ที่เกี่ยวข้องกับป่าและภูตผีวิญญาณสิ่งชั่วร้าย เสือสมิงคือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ อาละวาดกินคนเป็นอาหาร เชื่อว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ หรือเป็นเสือที่กินคนเข้าไปเป็นจำนวนมากๆ แล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้นจนกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงโดยปกติจะมีร่างเป็นคน แต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืน และออกมาหาเหยื่อ เมื่อออกล่าเหยื่อจะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานา เพื่อหลอกลวง เช่นแปลงเป็นลูกเมียของเหยื่อ หรือแม้กระทั่งแปลงเป็นพระธุดงค์ก็มี เสือสมิงตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง เชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือพระภูมิเจ้าที่ดูแลรักษาปกป้องป่า จึงมีความเชื่อและข้อปฏิบัติว่า ห้ามล่าสัตว์หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นป่าโป่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นชุมนุมของสัตว์ป่า มีผู้ที่เคยพบเห็นเจ้าของโป่งในเวลากลางคืน อ้างว่ามีดวงตา3ดวง ตาดวงที่3อยู่กลางหน้าผากและเป็นสีเขียวเรืองแสงในที่มืด มีเรื่องเล่าของชาวกะเหรี่ยงว่าผู้ที่พบเจอกับเสือสมิงมักจะปรากฏว่าเป็นผู้หญิงหรือเมียเข้ามาตามถึงในป่า แจ้งว่าลูกป่วยให้กลับบ้านเป็นต้น ถ้าลงไปก็จะถูกฆ่าตาย บ้างถึงกับว่าเมื่อมีผู้ไม่ยอมลงไป สักพักจะกลับมาใหม่พร้อมด้วยคนอีก4คน หามคานใส่ศพของลูกเมียมาก็มี มีบางคนที่ยิงปืนใส่ เช้ามาเมื่อลงมาจากห้างก็พบว่ามีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่เพ่นพ่านอยู่บริเวณนั้น เชื่อกันว่าคน4คนที่เห็นว่าหามคานมานั้น คือขาทั้ง4ข้างของเจ้าเสือสมิง ลำดับที่2 มนุษย์หมาป่า หรือแวร์วูฟ เป็นผีตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลาง จัดเป็นผีจำพวกเดียวกับแวมไพร์ หรือผีดิบดูดเลือดชนิดหนึ่ง คือเป็นผีที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และหมาป่าได้ อาหารของมนุษย์หมาป่าก็คือ เนื้อและเลือดสดๆของมนุษย์ โดยจะออกหากินในเวลากลางคืน เหยื่อโดยมากจะเป็นเหยื่อที่มาเพียงคนเดียว มนุษย์หมาป่ามีทั้งที่เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งหมาป่า และกลายร่างเป็นหมาป่าทั้งตัว เชื่อกันว่ามนุษย์หมาป่าสามารถกลับหนังของตนเข้าข้างใน เพื่อหลบซ่อนขนของหมาป่าเมื่อกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าจะถูกถลกหนังเพื่อล่าเอาหนังหมาป่าไว้ วิธีทดสอบว่าผู้ใดเป็นมนุษย์หมาป่าหรือไม่นั้น สามารถจำแนกได้จากรูปลักษณ์ภายนอก ผู้ที่เป็นมนุษย์หมาป่านั้นจะมีขนระหว่างคิ้วหนาและยาวจนเกือบจะหลดกันระหว่างคิ้ว ใบหูเล็กและเปรียวแหลม นิ้วกลางทั้งสองข้างมักจะสั้นเกือบเท่านิ้วชี้ และที่สำคัญมีขนที่ฝ่ามือด้วย มนุษย์หมาป่าจะกลับร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนักล่าแวมไพร์สามารถตามรอยเลือดได้ วิธีการฆ่ามนุษย์หมาป่าคือ การยิงด้วยลูกปืนหรือแทงด้วยใบมีดที่ทำจากเงิน และจะต้องเป็นเงินที่หลอมมาจากกางเขนเงินด้วย ศพของมนุษย์หมาป่าควรนำไปเผาดีกว่าฝัง เพราะนำไปฝังอาจทำให้มนุษย์หมาป่ากลับคืนร่างเป็นแวมไพร์หรือมนุษย์หมาป่าได้อีกครั้ง ลำดับที่ 1 แวมไพร์ดูดเลือดหรือแวมไพร์ ผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลาง เชื่อกันว่าเป็นผีดิบที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่มีฟันที่แหลมคม ดื่มเลือดของมนุษย์ด้วยกันเป็นอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเอง โดยที่แวมไพร์จะมีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตาย จะปรากฏตัวได้เฉพาะเวลากลางคืน เพราะเวลากลางวันแพ้แสงแดด แวมไพร์จะหลบซ่อนอยู่ในโลงของตนเอง หรือในหลุมเวลากลางวัน สามารถแปลงร่างได้หลายอย่าง เช่น ค้างคาว นกฮูก หมาป่า ไม่มีเงาเมื่อกระทบกับแสงแดดหรือสะท้อนในกระจก มีแรงมากเหมือนผู้ชาย 20 คน รวมถึงสามารถบังคับสิ่งของให้เคลื่อนที่ด้วยอำนาจของตน สิ่งที่จะกำราบแวมไพร์ได้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ไม้กางเขน น้ำมนต์ หรือแม้กระทั่งสมุนไพรกลิ่นแรงบางชนิด เช่นกระเทียม วิธีฆ่าแวมไพร์มีมากมาย เช่น ตอกลิ่มให้ทะลุหัวใจ เผา หรือตัดหัวด้วยจอบของสัปเหร่อ บุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของมันจะกลายเป็นแวมไพร์ไปด้วย และกลายเป็นสาวกแวมไพร์ตนที่ดูดเลือดตัวเอง